รัฐบาลได้ดำเนินการจัดที่ดินให้ผู้ยากไร้ที่ไม่มีที่ดินทำกิน เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนมาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยที่ดินจำนวนมากมีการซื้อขายเปลี่ยนมือทำให้มีการบุกรุกพื้นที่ใหม่เพิ่มขึ้น ประกอบด้วยมีนายทุนเข้าไปบุกรุกพื้นที่โดยมิชอบ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงได้เร่งดำเนินการบังคับใช้กฎหมายกับผู้บุกรุก และดำเนินคดีกับนายทุนอย่างเข้มข้นสำหรับผู้ยากไร้ รัฐบาลได้ผ่อนผันให้ได้รับการจัดที่ดินทำกินในลักษณะแปลงรวม โดยพระราชบัญญัติคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ พ.ศ. 2562 แต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.เป็นกลไกระดับนโยบายในการกำหนดทิศทางการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศ และแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการจำนวน 9 คณะ เป็นกลไกในการขับเคลื่อนนโยบายแบบบูรณาการร่วมกัน เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2558 คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติหลักการ การจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลในลักษณะแปลงรวม โดยมิให้กรรมสิทธิ์แต่อนุญาตให้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐ เป็นกลุ่มหรือชุมชน ตามหลักเกณฑ์ที่คทช.กำหนดในรูปแบบสหกรณ์หรือรูปแบบอื่นที่เหมาะสม ซึ่งการดำเนินงานตามนโยบายดังกล่าว ให้หน่วยงานของรัฐที่มีอำนาจตามหน้าที่กฎหมายของแต่ละประเภทที่ดินกำหนดระเบียบ หลักเกณฑ์ ข้อกำหนด หรือเงื่อนไขภายใต้ความเห็นชอบของคทช.อย่างไรก็ตามในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา ผลการดำเนินงานจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน คือการจัดหาที่ดินในที่ดินของรัฐ ประกอบด้วยป่าสงวนแห่งชาติ ป่าชายเลน ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน ที่ดินสาธารณประโยชน์ ที่ราชพัสดุ และที่ดินสงวนในกิจการนิคมในนิคมสร้างตนเอง ครอบคลุม 70 จังหวัด จำนวนเนื้อที่กว่า 1,500,000 ไร่เศษ รัฐบาลมีความมุ่งมั่นอย่างจริงจังในการดำเนินงานเพื่อสร้างความมั่นคงให้ประชาชนในระดับฐานราก ซึ่งจะทำให้ประชาชนและชุมชนมีที่ดินทำกินในที่ดินของรัฐอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาการบุกรุกป่าสามารถสร้างความมั่นคงของฐานทรัพยากรทางที่ดินและทรัพยากรดินและสามารถสร้างความสมดุลให้คนอยู่กับป่าได้โดยอาศัยพึ่งพากันและกัน ทั้งนี้จากการดำเนินงานการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน 1:4,000 นั้น รัฐบาลได้แต่งตั้งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานอนุกรรมการและเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเป็นอนุกรรมการและเลขานุการโดยมีอำนาจหน้าที่กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาแนวเขตที่ดินของรัฐและเสนอต่อคณะรัฐมนตรีการให้ความเห็นชอบและข้อเสนอแนะการแก้ไขปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินรวมถึงการหาข้อยุติกรณีแนวเขตที่ดินของรัฐของแต่ละหน่วยงานเกิดการทับซ้อนกันและเสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐ เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีต่อไป นโยบายการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนจะบรรลุผลสำเร็จได้ ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างจริงจังในการปฏิบัติงานของคทช.จังหวัดซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในการจัดทำและตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดด้วยความรอบคอบถูกต้องและทันเวลาเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาการไร้ที่ดินทำกินตามนโยบายของรัฐบาลทำให้ราษฎรเกิดความผาสุกอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไปคทช.สร้างชีวิตสร้างที่ดินทำกินสร้างรากฐานที่มั่นคง